ใครที่เป็นสายชาสายกาแฟ กินแล้วก็กลัวฟันเหลือง หรือว่าจะไปฟอกฟันก็ยังรู้สึกว่ายังไม่กล้า เพราะว่ากลัวแสบแล้วก็กลัวเสียฟัน ต้องฟังคลิปนี้เลยค่ะ Beauty Brains สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับไซคีใน Beauty Brains นะคะ คลิปนี้คีมาพร้อมกับ Listerine Healthy Bright สูตรเกลือแล้วก็สูตรมะนาวค่ะ น้ำยาบ้วนปากที่ไม่ได้มีดีแค่ความสดชื่นค่ะ แต่เขายังมาพร้อมกับการใช้จริงเห็นผลจริงภายใน สอง สัปดาห์ค่ะ โดย Listerine สูตรนี้นะคะ เขาเคลมว่าทำให้ฟันขาวขึ้นได้อย่างเป็นธรรมชาติ และที่สำคัญค่ะ ไม่ทำลายสารเคลือบฟัน ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ ทำให้เวลาเราใช้เนี่ยไม่รู้สึกแห้งแล้วก็แสบปากด้วยค่ะ ตัวนี้เหมาะกับใครนะคะ คีว่าเหมาะกับคนที่ชอบดื่มชาแล้วก็กาแฟเป็นประจำค่ะ แต่ว่าไม่อยากให้ฟันเหลือง แล้วก็สำหรับคนที่กำลังมองหาน้ำยาบ้วนปากนะคะ ที่ไม่รู้สึกว่ามันเผ็ดร้อนในช่องปาก ตัวนี้ค่ะ คิดว่ามันอ่อนโยนแล้วก็สามารถใช้ต่อเนื่องได้ทุกวัน เคล็ดลับในการใช้น้ำยาบ้วนปากให้เห็นผลนะคะสำหรับคีเนี่ยก็คือเราสามารถบ้วนได้ทั่วทั้งปาก ทั้งฟันบนฟันล่าง อมไว้นะคะ ประมาณ หกสิบ วินาที แล้วก็บ้วนออกค่ะ โดยที่ไม่ต้องล้างน้ำเปล่าตามนะคะ เพราะว่าจะเป็นการไปลดประสิทธิภาพของสารสำคัญต่างๆค่ะ แล้วก็ทำให้สารที่อยู่ใน Listerine ค่ะ ออกฤทธิ์ได้อย่างเต็มที่ จากประสบการณ์ส่วนตัวของคีค่ะ ที่ใช้มาประมาณ สอง สัปดาห์นะคะ ก็รู้สึกว่าฟันนะคะ แล้วก็ซอกฟันต่างๆ ที่มาจากคราบชาและกาแฟนะคะ มันขาวขึ้นจริงค่ะ แล้วก็ลมหายใจนะคะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันหอมสดชื่น โดยที่เราไม่ต้องพึ่งลูกอมค่ะ ทำให้เราใช้ได้นานต่อเนื่องทุกวันค่ะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าขวดเล็กๆขวดนี้เขาใส่อะไรลงไปบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ เขามีเทคโนโลยีโพลีฟอสเฟตค่ะ ในการช่วยขจัดคราบนะคะ พวกชาและกาแฟที่เกาะอยู่บนผิวฟันค่ะ อย่างที่สองก็คือมีโซเดียมฟลูออไรด์ค่ะ ช่วยให้ฟันแข็งแรงนะคะ ป้องกันฟันผุด้วยค่ะ แล้วก็มียูคาลิปตัลทีมอลนะคะ แล้วก็เมนทอลค่ะ เป็นการรวมพลังของธรรมชาติในการทำให้ช่องปากสะอาดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นการฆ่าเชื้อแบคทีเรียค่ะ ต่อมาค่ะ มีเกลือนะคะ ช่วยบำรุงเหงือกค่ะ แล้วก็มีซีตรัสค่ะ จากมะนาวนะคะ ทำให้ฟันขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เรียกว่าขวดนี้ค่ะ เป็นการใส่ทุกอย่างนะคะ ทำให้ปากสะอาดขึ้น ฟันสุขภาพดีขึ้น แล้วก็ฟันขาวอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ทำลายช่องปากของเราค่ะ Listerine ค่ะ ฝาของเขาค่ะ จะแบบ มันก็จะมีการเปิดยากนิดนึงในตอนแรก มันจะแบบล็อกอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับใครที่เปิดไม่เป็นก็อาจจะต้องให้แฟนช่วยนิดนึงนะคะ น้ำมันไม่หกแน่นอนอะเวลาเราจะพกพาไปไหน Listerine Healthy Bright สูตรเกลือนะคะ มีทั้งหมด สอง ขนาดด้วยกันค่ะ ขนาดที่คีเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นขนาดแบบพกพาค่ะ ถ้าเผลอกลืนเข้าไปก็ไม่รับผิดชอบนะคะ ว่าตับไตฟอกขาวหรือเปล่า <laughs> แต่คีรู้สึกว่าถ้าเราเผลอไปกลืนลงคอนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเป็นครั้งแรกที่ใช้นะ เวลาที่เราแปรงฟันเสร็จแล้วเราบ้วนอันนี้ตาม เราจะรู้สึกเลยนะว่าฟันอ่ะมันขาวขึ้นนิดหนึ่งก็แนะนำเป็นเช้ากับเย็น คือ Listerine ค่ะเขาก็ออกมาหลายรสชาตินะคะ แต่ว่าสำหรับสายที่แบบว่าอยากกำจัดคราบชาและกาแฟ แล้วก็สายที่อยากจะแบบฟันขาวขึ้น ก็ต้องเป็นสูตรนี้เลยค่ะ ถ้าใครที่กำลังมองหาน้ำยาบ้วนปากที่ไม่ใช่ดีแค่สดชื่นนะคะ แต่ว่ายังทำให้ฟันขาวอย่างเป็นธรรมชาติ ที่ขอฝากไว้ด้วยนะคะ Listerine Healthy Bright สูตรเกลือแล้วก็สูตรมะนาว สามารถสั่งซื้อได้โดยการคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยค่ะ ถ้าใครใช้แล้วชอบหรือไม่ชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับคีได้นะคะ เราเจอกันใหม่ใน Beauty Brains คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
HYPER PIXEL.